สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้านี้คุณตาวิถีไทย เอาต้นไม้อะไรมารีวิว <laughs> ไปไม้ดอก ไม้ใบก็ไปแล้ว นี่ไม้ดอกก็ไปหลายครั้งหลายคราหลายหนเนาะท่านผู้ชมเนาะ มีต้นไม้อะไรเนาะที่จะมารีวิวในเช้าวันนี้ตาปานคุณตาวิถีไทยก็เดินไปเดินมานี่สอดส่องไปทางพุ่นก็เห็นระฆังทองปะคือสวยจับใจแท้ดูฮกหลงต้นนั้นกำลังกัดสีสวยงามมาดูฤาษีผสมต้นนี้ก็แผ่กิ่งก้านสาขาอ้อมเพชรก็สวยงามจับตาพุทธเจ้าหลวงก็ใบเขียวขจีสดชื่น วาสนาเลื้อยหรือหาบเงินหาบทองก็เปล่งประกายสีสันความงามนะแผ่กิ่งก้านสาขา โอ้มาดูไอ้แก้วสารพัดนึกก็แตกกิ่งก้านสาขาใบใหญ่โตมโหฬารว่านมหาบัวก็กำลังผลิใบนะมาดูคล้าแตงโมก็กำลังสวยงาม มาดูความคืบหน้าของต้นเสน่ห์จันทร์ขาวก็กำลังแตกใบเนาะโอ้เอาตัวใดเนาะแล้วมาเจอเพื่อนนี่ลี้อยู่ในใต้พุ่มไม้นะลี้อยู่ในใต้พุ่มไม้ป่าคุณตาวิถีไทย พอมาเห็นเราแตกใบใหม่แล้วมันคืองามนี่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 ต้นน้อยนี่วานเถาะไป ลายของเขานี่โอ้เป็นคลื่นเป็นตะแพงขนาดวานเถาะไป <laughs> เป็นตะแพงในที่นี้บ่แม่นราคาแพงได้คือน่ารักว่าง่ายไป <coughs> ขออภัยกับกระทัดรัดกระจิ้มริมนะดูผู้ใบของเราเป็นคลื่นเป็นคลื่นปานจระเข้เนาะ <laughs> แต่บ่แม่นจระเข้ได้และก็บ่แม่นว่านหางจระเข้พร้อม นี่คือลิ้นมังกรเห็นบ่ปาโทลิ้นมังกรแคระแต่บ่แม่นด่าง เป็นลิ้นมังกรเงินนะลิ้นมังกรเงินแคระ สวยงาม เป็นไม้มงคลประการแรกนะ ประการแรก ประการที่สอง เป็นต้นไม้ฟอกอากาศ เห็นบ่ ตามที่เราได้ร่ำเรียนมาในสมัยวิทยาศาสตร์เบื้องต้น คือสมัยประถมนี่ ต้นไม้ใบหญ้าแต่ละชนิดนี่ก็สิคายออกซิเจนในเวลากลางวัน ในเวลากลางคืนก็คายคาร์บอนไดออกไซด์ เวลาที่เราอยู่ใกล้ๆต้นไม้ยามกลางเว็นนี่ มันสิตลบอบอวลไปด้วยออกซิเจนนะ รู้สึกสดชื่น รู้สึกมีแฮง สูดอากาศเข้าเต็มๆนะ สูดอากาศเข้าเต็มๆ รู้สึกสดชื่น มีแฮงหู มีแฮงตา มีแฮงปอด <laughs> เป้า โพดละมีความสุขเนาะ คุณตาวิถีไท ตื่นเช้ามาก็อยู่ท่ามกลางต้นไม้ใบหญ้า จักน้อย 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 ก็บ่แม่นว่าอยู่จนเบิดมื้อดอก เฮาก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานเฮาปกติ มาพบกันอีกทีนึงก็ตอนเช้ากับตอนแลงเนาะ ตอนแลงก็มารดน้ำอีก ประการที่สาม เป็นต้นไม้ประดับสวยงาม นี่ ลิ้นมังกรนี่ ปลูกใส่ในกระถางไว้เนาะ เวลาที่เขาแตกเงาเหล่ากอออกมา เปล่งประกายสีสัน เห็นบ่ ลายของเขานี่ เห็นบ่ นี่ นี่ บ่มีใบตัวอื่นคือ ใบตัวอื่นก็งามเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง แต่พอมาดูลิ้นมังกร นี่ นี่ ลิ้นมังกรเขียวมรกตตัวนี้เนาะ คุณตาวิถีไทก็ว่าเป็นเขียวมรกต <laughs> อันใดเป็นสีเขียวแล้วมรกตเบิดเนาะ คุณตาวิถีไทเพิ่นว่า <laughs> เอา นอกจากจะเป็นไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศนะ และก็ไม้ประดับสวยงาม ใส่กระถางจักน้อย โชว์นะ โชว์ ต่อมาเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ คุณครูยกเอากระถางต้นลิ้นมังกรเขียวมรกตหยกอันนี้เข้ามา แล้วก็ให้ลูกๆนักเรียนได้วาด ได้ระบายสีในชั่วโมงศิลปศึกษานะ นักเรียนนี่มักขนาดชั่วโมงนี่ บ่หนีไปไส บอกว่าชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่มีความสุขที่สุดครับคุณครู เพิ่นว่า ได้วาด ได้ตวัดปลายพู่กัน ได้ใช้สีตามใจชอบของตัวเอง แต่ตัวนี้คือสิบ่ได้ใช้หลายสีปานใด คุณครูบอกว่าจะใช้อยู่แค่สองสี สีเขียวกับสีขาว เพิ่นว่า เป็นคลื่นๆแบบนี้ ในระดับมหาลัย ในระดับมหาลัยนี่อาจารย์ต้องพูดถึงเรื่องของการสืบค้นข้อมูล การศึกษา การค้นคว้า การรวบรวม เนาะ ไปหาเบิ่งในตำรับตำรา ไปหาเบิ่งใน Google ในเว็บไซต์ต่างๆ ว่ามีคนลงข้อมูล เกี่ยวกับต้นลิ้นมังกรเขียวมรกตหยกแคระตัวนี้หรือเปล่านะ คุณครูตั้งโจทย์ขึ้น แต่ก็บ่ได้ตั้งแบบกว้างๆ ตั้งแบบ ให้กระชับ ถ้าคำว่าลิ้นมังกรเนี่ย โอ้โห เฮ็ดเป็นสิบๆ เล่มก็บ่จบนะ แต่ถ้าลิ้นมังกร มรกตหยกแคระ เจาะจงลงมาอีก ถ้าใหญ่ก็บ่เอา ต้องเอาขนาดนี้แบบนี้นะ ไปหาข้อมูลมาว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไร เป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศใด ประเทศไทย ของต่างประเทศมีชื่อว่าอะไร ของไทยชื่อว่าอะไรนะ วิธีการเพาะปลูก วิธีการขยายพันธุ์ วิธีการเอามาใช้ประโยชน์ เห็นบ่ ฮะ ได้การ คุณครูอาจารย์ตั้งโจทย์ให้นักศึกษาก็ไปสืบค้นมา ตามยูทูบเบอร์ ตามตำรับตำรานักวิชาการที่บันทึกไว้ เกี่ยวกับลิ้นมังกรพันธุ์นี้ สายพันธุ์นี้ แล้วก็เอามาพรีเซนต์หน้าห้อง ใครได้ข้อมูลละเอียด ก็ยิ่งจะ ได้คะแนนมาก เพิ่นว่าเกรด A เพิ่นว่าให้ A <laughs> 100 คะแนนเต็ม นอกจากนั้นอาจารย์เพิ่นยังบอกว่า หลังจากที่เอามาพรีเซนต์แล้วนี่ เราก็คัดเลือกตัวไหนที่ยังไม่เต็ม เราก็เสริมให้มันเต็ม นะ เสริมให้มันเต็ม เอาตัวนั้นมาใส่ เอาตัวนี้มาใส่ ตัวไหนที่มันซ้ำกันก็เอาออก ทำขึ้นมาหนึ่งเรื่อง แล้วก็ให้พวกเธอ ลง YouTube ลง Facebook ลงเว็บไซต์ ลง Instagram ลงเพจนะ TikTok Line เพื่อที่จะให้คนนี่ได้เข้ามาศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นลิ้นมังกรมรกตหยกแคระพันธุ์นี้นะ แต่ถ้าหากเขาอยากได้เอาไปปลูก ทักเข้ามา ทักแชทเข้ามาในกล่องอินบ็อกซ์นะ พวกเธอก็ขาย จัดส่งขายเลยนะ เพราะว่าเรียนจบวิชานี้นี่ก็ต้องมีอาชีพ มีรายได้ เป็นต้นไม้แห่งการสร้างอาชีพ เห็นบ่ บ่แม่นต้นไม้กระเลวกระราด ไปหาเก็บเอาตามทาง ริมทางคือต้นหญ้าต้นอะไรได้ บ่ ถ้าไม่ปลูกไม่เลี้ยงไม่ดูไม่แลก็จะไม่มี เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ขาย ส่งขายนะ ทางเคอรี่ หรือขายทางไปรษณีย์ เห็นบ่ เป็นรายได้ บางคน มาสร้างอาชีพโดยการปลูกต้นอันนี้ลิ้นมังกรอันนี้ขายหรือต้นไม้อื่นๆผสมด้วยนะผสมด้วย แสดงว่าเป็นต้นไม้แห่งมีคุณค่าต้นไม้แห่งการสร้างรายได้ ประการต่อมาเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ เป็นบริษัทห้างร้านหรือว่าร้านค้าร้านขายต่างๆอยากตอบแทนสมนาคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนนะจัดงานขึ้นส่งการ์ดเชิญไป การ์ดเชิญไปแล้วก็เอามาจับฉลากกันวันนี้ได้สิ่งของยังครบเบิดเลยนะโฆษกพิธีกรก็มาประกาศคุณลูกค้าที่เคารพรักทุกท่านครับมาสั้นวันนี้นอกจากจะจับฉลากได้ของสมนาคุณสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการมาเป็นลูกค้าของบริษัทของสำนักงานของเราวันนี้เรามีต้นลิ้นมังกรมรกตหยกแคระมอบให้กับทุกท่านที่มาร่วมงานที่ได้รับเชิญมาร่วมงานในวันนี้ครับว่าซั่นสำหรับผู้ที่บ่สนใจก็เมื่อเนาะสำหรับผู้ที่สนใจก็เอาเดินเข้ามาบัดนี้พอเดินเข้ามาแล้วมันบ่แม่นแต่อันนี้บัดนี้มีต้นไม้อื่นๆให้เลือกนะทางหน่วยงานเพิ่นก็มีต้นไม้อื่นๆให้ลูกค้าได้เลือกท่านไม่อยากได้ลิ้นมังกรมรกตหยกแคระคันนี้ก็มีนะพลับพลึงด่างสาวน้อยปะแป้งนู่นพวกบอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์อีเหนาห่อเงินห่อทองว่านมหาบัวแก้วสารพัดนึกว่านรางเงินหรือว่าจะเป็นนี่กวนอิมพันมือวาสนาเลื้อยหรือจะเป็นกวักพระพุทธเจ้าหลวงฤาษีผสมพุทธซ้อนอ้อมเพชรหรือเพชรน้ำหนึ่งระฆังทองปาทิโทหลากหลายต้นขนาดเลยมันเป็นคล้ายๆกับว่าผูกใจให้ลูกค้านี่ถ้าจะพูดจะซื้อของนี่ต้องมาร้านนี้ก่อนนอกจากร้านนี้บ่มีจะไปซื้อร้านอื่นเนาะปาทิโทลำดับต่อมา มีปราชญ์ชาวบ้านหลายท่านหลายคนเพิ่นบอกว่า ลิ้นมังกรนี่ทุกสายพันธุ์แท้จริงแล้วเขาเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งอ้าวบาทนี่ปาทิโทแก้ความดันได้เพิ่นว่าแก้นั่นแก้นี่ได้เป็นยาเย็นเพิ่นว่า <laughs> ผู้เฒ่าผู้แก่คุณตาลองมาแล้วได้รับสูตรมาถ่ายทอดมรดกตกทอดสูตรมาเรื่อยๆลิ้นมังกรนี่เป็นยาชนิดหนึ่งอ้าวเป็นยายังกะขอให้นักศึกษาที่ไปสืบค้นหาข้อมูลเนาะเอาข้อมูลเกี่ยวกับสมุนไพรนี่ลงพร้อมลงใน ใน ตำราที่ไปสืบค้นหาข้อมูลมาด้วยเนาะ เพื่อสิได้ให้คนนี่ ได้ศึกษาหาข้อมูลว่าเป็นวิทยาทาน เป็นความรู้จริงๆ แล้วก็ไปหาซื้อยาแผนปัจจุบันตามหมอตามแพทย์สั่งนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้เฮาก็ศึกษาไว้เป็นข้อมูลว่าคนสมัยตะเก่าตะกี้ คนโบราณ ปราชญ์ชาวบ้านเพิ่นเอามาเฮ็ดใช้เป็นยาตัวนี้ เป็นยาตัวนี้สมัย เขาเรียกว่าพัฒนาการของยามันยังมาบ่ถึงเนาะ สมัยตะเก่าตะกี้เมื่อ 200-300 ปีที่แล้ว เอาละ สำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อฮุ่งมื้อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 และก็สัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือ ลิ้นมังกรมรกตหยกแคระ ไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศ ไม้ประดับสวยงาม ไม้แห่งการเรียนรู้ ไม้เศรษฐกิจ ไม้แห่งการสร้างรายได้ ไม้แห่งการขอบคุณ และเป็นของสมนาคุณ และเป็นไม้ สมุนไพรครับ ท่านผู้ชม